ถ้าหากเราจะพูดถึงเหล่า Everchosen ผู้ที่เป็นแม่ทัพสูงสุดจากเทพเจ้าเคออสทั้ง สี่ ใครหลายคนก็อาจจะรู้จักกับอาเคออน Everchosen คนที่ สิบสาม ผู้ที่สามารถพิชิตโลกของ Warhammer Fantasy ลงได้ และยังเป็นศัตรูตัวฉกาจของโลก Warhammer Age of Sigmar ด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นในตัวเองที่สูงมากๆ หรืออย่างอาสวาคู Everchosen คนที่ สิบสอง ผู้ซึ่งเกือบพิชิตดินแดนคิสเลฟได้สำเร็จ แต่ไม่น้อยคนนักที่จะรู้จักกับ Everchosen คนแรกที่มีนามว่า Morkar หรือ Morkar the Uniter เขาเป็นหัวหน้าเผ่านอร์ซีชนเผ่าที่เป็นบรรพบุรุษของชาวนอสแคน โดยเขาได้รับพรจาก Chaos God เพื่อยกทัพมาบุกโจมตีจักรวรรดิ The Empire of Man ตั้งแต่ในปีที่หนึ่ง ไอ ซี หรือปีที่หนึ่งของ Imperial Calendar ซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักร The Empire เพิ่งก่อร่างสร้างตัวได้ไม่นาน แต่ว่าเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันถูกเขียนขึ้นมาหลายแบบมาก เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายของเนื้อหาคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตอนนี้เรามาฟังจุดเริ่มต้นของมอร์กากันก่อนดีกว่า เขาถือกำเนิดขึ้นมาในชนเผ่าทอโลส ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของดินแดนนอสกา และอยู่ติดกับอาณาจักร The Empire เขาเติบโตขึ้นมาในช่วงที่กษัตริย์ Sigmar Heldenhammer ผู้ปกครองดินแดนอันเบโรเจน ได้ยกทัพมากำราบบ้านเกิดของมอร์กา เพื่อโต้ตอบเหล่าชนเผ่านอร์ซีที่เข้ามารุกรานในอาณาเขตของจักรวรรดิ The Empire โดยซิกมาได้หมายมั่นว่าเขาจะทลายชนเผ่านอร์ซี่ให้สิ้นซากพร้อมตามหาอดีตสหายคนสนิทของเขาอย่างแกเรียน ผู้ที่ทรยศอันเบโรเจน และหลบหนีขึ้นมาทางตอนเหนือ ซึ่งไม่มีชนเผ่านอร์ซี่คนใด ที่จะสามารถต้านทานความโกรธเกรี้ยวของซิกมาได้ พวกเขาล้มตายลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงหมู่บ้านกลุ่มสุดท้ายของชาวนอร์ซี่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มอร์กาได้อยู่อาศัย ณ ที่แห่งนี้ซิกมาได้พบเข้ากับอดีตสหายคนสนิทของเขาที่ทรยศ แต่ในจังหวะที่ซิกมากำลังจะสังหารแกเรียน เขาก็กลับลังเล จนทำให้แกเรียนหลบหนีไปได้ พร้อมๆกับชาวนอร์ซี่บางส่วน ซึ่งรวมไปถึงตัวมอร์กาด้วยเช่นกัน พวกเขาเหล่านี้ได้ถูกเนรเทศไปยังดินแดนนอสกา และตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่นั่น ซึ่งซิกมาไม่รู้เลยว่า การที่เขาปล่อยให้บุคคลกลุ่มนี้รอดชีวิตไปได้ จะเป็นการสร้างภัยคุกคามอันใหญ่หลวงในภายหลัง โดยอดีตสหายคนสนิทของเขาอย่างแกเรียน ได้กลายเป็น Demon Prince ของเทพเจ้าสลาเนตที่มีนามว่าอาซาเซล ส่วนมอร์กาก็ได้กลายมาเป็น Everchosen คนแรก แต่ว่าจะโทษซิกมาอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะเอาจริงๆแล้วในตอนนั้นเนี่ยซิกมาถูกห้ามปรามโดยเพื่อนอีกคนของเขาอย่างวูฟการ์ด เขาจึงยอมปล่อยให้กลุ่มคนเหล่านี้หนีไปได้ในตอนนั้น เวลาได้ผ่านพ้นมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงที่ซิกมาเฮลเดนแฮมเมอร์ได้กลายมาเป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของจักรวรรดิ The Empire of Man ไปเพียงแค่หนึ่งปี มอร์กาก็ได้ยกกองทัพจำนวนมหาศาลมารุกราน ซึ่งเขาได้รวบรวมกองกำลังมาจากผู้คนมากมายทางตอนเหนือ ที่สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเคออส เหตุนี้เองทำให้เขาได้รับฉายาว่า The Uniter ที่แปลเป็นไทยประมาณว่าผู้รวบรวมคน โดยเขาได้ตั้งมั่นว่าเขาจะเปลี่ยนให้โลกใบนี้เป็นอาณาจักรแห่งเคออส พร้อมกับแก้แค้นซิกมาที่ได้ไล่สังหารผู้คนในชนเผ่าของเขาในอดีต ไม่ค่อยมีใครได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลการรุกรานในครั้งนี้มากนัก แต่ว่ากันว่ามันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทำลายล้างโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมีสงครามจำนวนไม่มากที่จะสามารถเทียบเคียงกับมันได้ เพราะนี่คือสงครามตัวแทนเทพเจ้าทั้งสองฝ่าย ระหว่างเทพเจ้า Old World Pantheon ของซิกมา กับเทพเจ้า Chaos God ของมอร์กา พวกเขาทั้งสองได้ต่อสู้กันตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน ผ่านความเดือดดาลที่มีอยู่ในใจของทั้งคู่ ว่ากันว่าทั้งผืนดินและท้องฟ้าต่างแยกออกจากกันในสงครามครั้งนี้ ผ่านสายฟ้าจากบนฟากฟ้าและเปลวเพลิงจากใต้พิภพ แต่จนแล้วจนรอด The Everchosen คนแรกของ Chaos God ก็ได้ถูกพิชิตโดย Sigmar ด้วยค้อน Warhammer ของเขาอย่างเกามารัส หลังจากนั้นกองทัพของ Morkar ก็เสียขวัญอย่างรวดเร็ว พร้อมกับนำร่างของ Morkar กลับไปฝังไว้ที่ใดสักแห่งในดินแดน Chaos West ซึ่งบทบาทของเขายังไม่จบลงโดยสมบูรณ์ เพราะ สองพัน กว่าปีต่อมา Chaos Lord ที่มีนามว่าอาเคออน พยายามที่จะสถาปนาตนเองเป็น Everchosen คนที่ สิบสาม ด้วยการรวบรวมสมบัติแห่ง Chaos ทั้ง หก ซึ่งชุดเกราะของ Morkar ก็คือหนึ่งในนั้น แน่นอนว่าตัวชุดเกราะไม่ได้ยอมแต่โดยดี หลังจากที่อาเคออนได้พยายามเอื้อมมือไปจับกับมัน ตัวชุดเกราะก็กลับมามีชีวิต และโจมตีใส่อาเคออนอย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งอาเคออนได้เอ่ยคำสาปแช่งโบราณขึ้น ซึ่งเป็นภาษาโบราณของชาวเผ่าอันเบโรเจน บัดนั้นเอง ที่ชุดเกราะได้หยุดนิ่งอย่างกระทันหันโดยไร้เหตุผล อาเคออนจึงใช้จังหวะนี้ในการฟาดอาวุธเข้าใส่ตัวชุดเกราะ จนสร้างความเสียหายให้แก่มันได้อย่างมหาศาล ส่งผลให้วิญญาณของ Morkar ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตัวชุดเกราะได้ถูกกำจัดทิ้งไป หลังจากนั้นอาเคออนก็ได้หยิบชุดเกราะของ Morkar มาสวมใส่ และดำเนินภารกิจในการตามหาสมบัติแห่ง Chaos ชิ้นอื่นต่อไป โดยถือว่านี่คือจุดสิ้นสุดของ Morkar อย่างแท้จริง คราวนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาที่ถูกเขียนขึ้นมาของ Morkar กันบ้างดีกว่า ว่าเขามีประวัติดั้งเดิมเป็นยังไงกันบ้าง ในตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ประวัติของเขามีเพียงแค่ชุดเกราะ Armor of Morkar เท่านั้น โดยปรากฏอยู่ในหนังสือกองทัพ Chaos Edition ที่ ห้า ซึ่งมีประวัติเขียนเอาไว้แบบสั้นๆว่า Morkar the Everchosen คนแรก ได้นำกองกำลังขนาดใหญ่ ที่รวบรวมทั้ง Chaos Warrior เหล่า Demons และกองกำลัง Beastmen เข้าบุกโจมตีเกาะอัลทวนเกาะบ้านเกิดเมืองนอนของเหล่าเอลฟ์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำลายวิหารอันศักดิ์สิทธิ์อย่างอาซูเรียน ตั้งแต่ในช่วงเหตุการณ์ Great Catastrophe ปัญหาคือไอเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ Sigmar จะเกิดเสียอีก ตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน ไอ ซี หรือก็คือ สี่พันห้าร้อย ปีก่อนที่ Sigmar จะขึ้นครองราชย์โดย Morkar ได้ถูกปราบโดยแอนนาเรียน ราชัน Phoenix King ของเหล่าเอลฟ์ทั้งมวล แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องก็ถูกปรับอีกครั้ง ในหนังสือกองทัพ Chaos Edition ที่ แปด ที่ Sigmar เป็นคนปราบ Morkar แทน ซึ่งไม่มีระบุวันปีที่ชัดเจน จนกระทั่งนิตยสาร White Dwarf เล่มที่ เจ็ดสิบสี่ ได้มาระบุปีที่ Morkar ได้ยกทัพมาบุกทวีป Old World อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นปีที่ ห้า ไอ ซี เรื่องทุกอย่างเหมือนจะจบลงตรงนี้แล้วเรียบร้อย แต่เปล่าเลย ในนิยาย God King ของ Sigmar ที่มีเรื่องราวการต่อสู้กับเหล่า Chaos ที่ยกทัพมารุกราน ตัวละครที่นำทัพมาก็กลับเป็นกษัตริย์ชาวนอร์สแคนที่มีนามว่าคอแม็กบลัดแอคแทนซึ่งเป็นแชมเปี้ยนของเทพเจ้าคอน เขาได้ยกทัพมาบุก The Empire ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาได้ไม่นาน ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นการบุกโจมตีกันคนละเวลาก็ได้ และ Morkar ก็ได้รับพลังมาทีหลัง มันก็ได้แหละครับ แต่ว่าเนื้อหาระดับ Sigmar ตบกับ Everchosen คนแรกเนี่ย มันจะไม่ถูกเขียนเอาไว้ในนิยายของ Sigmar เลยเหรอ ทำให้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน การเปลี่ยนแปลงเนื้อหามันยังไม่จบลงแค่เท่านี้ครับ เพราะในหนังสือ Tabletop อาร์ พี จี ของเกม Warhammer Fantasy Edition ที่ สี่ ที่ได้ถูกผลิตขึ้นมาในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด หน้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของตัวหนังสือ ได้เขียนสรุปไทม์ไลน์ช่วงเวลาเอาไว้ว่า ในปีที่ หนึ่ง ไอ ซี คือปีที่ Morkar ได้เปิดศึกเข้ามารุกรานในดินแดน The Empire แทน จากที่ในเนื้อหาก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นปีที่ ห้า ไอ ซี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าโลกเก่าหรือคลิปเล่า Old World ในคลิปนี้ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านมากๆเลยนะครับผม รวมถึงผู้รับชมคลิปทุกท่านเลย ที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Legendary Wargame ที่ทำการสนับสนุนคลิปนี้มานะครับ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ